สวัสดีครับพบกับผมเกื้อฟันเกาอีกแล้วเช่นเคยนะครับต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ COVID-19 ช่วงนี้นะครับทำให้หลายประเทศนะครับมีการล็อกดาวน์นะครับห้ามประชาชนออกจากบ้านนะครับแต่แล้วนะครับมันก็มีนักเตะบางกลุ่มนะครับที่ฝ่าฝืนนะครับออกมานอกบ้านนะครับโดยล่าสุดนะครับสื่ออย่างเดอะซันนะครับได้มีการจัดทีมนะครับนักเตะที่มีส่วนกฎระเบียบซึ่งฝ่าฝืนกฎล็อกดาวน์และออกมานอกบ้านจำนวน 11 คนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง 11 นักเตะหน้ามึนนะครับวินัยไม่ดีไม่ยอมกักตัวอยู่ที่บ้าน 11 คนนี้จะมีใครบ้างนะครับก่อนไปรับชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเกื้อฟันเกานะครับ 11 คนนี้จะมีใครบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาที่คนแรกของเราเลยนะครับนั่นก็คือดาวิด ออสปิน่าผู้รักษาประตูจอมหนึบแห่งทัพลาน้ำนาโปลีสัญชาติโคลัมเบียสำหรับพี่ออสปิน่านั้นนะครับความหน้ามึนของพี่แกเนี่ยอาจจะไม่รุนแรงสักเท่าไหร่เพราะในช่วงล็อกดาวน์นั้นนะครับมีคนพบพี่แกเนี่ยไปเดินช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในอิตาลีนะครับสงสัยคงเพราะว่าในช่วงก่อนล็อกดาวน์นั้นพี่แกลืมกักตุนอาหารไว้แน่เลยนะครับทำให้ต้องแอบไปช้อปปิ้งนะครับโถไม่น่าเลยพี่ออสนะฮะ มาที่คนที่2ของเรานะครับนั่นก็คือแซร์ช ออริเย่ร์แบ็คขวาตัวเก่งแห่งทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์สัญชาติไอวอรี่โคสต์สำหรับพี่ออริเย่นั้นนะครับความหน้ามึนของแกเนี่ยก็เกิดจากการที่อยากซ้อมอยากฟิตแต่พี่แกดันไม่ดูสถานการณ์บ้านเมืองนะครับฟิตอยู่บ้านซ้อมอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับแต่นี่เนี่ยแกเลยออกมาซ้อมที่ข้างนอกกลางแจ้งในสวนสาธารณะมาคนเดียวไม่พอนะครับมากับเพื่อนร่วมทีมอย่างมุสซ่า ซิสโซโก้นะครับและงานนี้เนี่ยพี่แกก็เล่นโพสต์ลงไอจีตัวเองด้วยนะครับทำให้หลายคนนะครับมองว่ามันผิดกฎนะครับเพราะที่อังกฤษในช่วงนี้นะครับเขามีการยับยั้งการแพร่เชื้อการที่จะมาออกกำลังกายกัน2คนขึ้นไปต้องมาจากครอบครัวเดียวกันเท่านั้นนะครับแต่นี่มันคือเพื่อนในทีมนะครับจนล่าสุดนะครับพี่ออริเย่เนี่ยแกก็ได้ลบวิดีโอดังกล่าวออกไปและออกมาชี้แจงขอโทษเรียบร้อยแล้วครับผม มาที่คนที่3ของเรานะครับนั่นก็คือไคล์ วอล์คเกอร์แบ็คขวาตัวจี๊ดแห่งทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สัญชาติอังกฤษสำหรับพี่วอลเกอร์นั้นนะครับต้องบอกเลยว่าเหตุเกิดจากการกักตัวนานแล้วเงี่ยนนะครับสาวๆตกไม่ถึงท้องเลยทำให้พี่แกต้องโทรหาสาวบริการถึง2รายนะครับให้มาหาที่ห้องหน่อยนะครับแล้วก็ทำการจัดปาร์ตี้เซ็กหมู่อย่างเมามันนะครับหลังจากเสร็จกิจนะครับวันต่อมาพี่แกก็ได้ไปร่วมมือกับสาธารณสุขแห่งชาตินะครับออกมาเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยอยู่บ้านเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสโคโรนานะครับแต่แล้วสุดท้ายเนี่ยก็โดนจับได้นะครับเพราะหญิงสาวที่แกใช้บริการได้ออกมาแฉซะเองนะครับทำให้งานนี้เนี่ยแฟนคลับต่างไม่พอใจนะครับจนพี่วอลเกอร์ต้องออกมาขอโทษตามระเบียบกันไปนะครับนิทานเรื่องนี้นะครับสอนให้รู้ว่าช่วงนี้ก็สาวแหน่ไปก่อนละกันเนาะพี่วอลเกอร์นะครับผม มาที่คนที่4ของเรานะครับนั่นก็คือดาวิด ลุยซ์ประกันหลังหัวฟูแห่งทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลสัญชาติบราซิลสำหรับพี่หลุยนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็นเพราะความเหงานะครับที่กักตัวนานเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคลิปที่แกเล่นเป่ายิงฉุบกับตัวเองหน้ากระจกนะครับสร้างความเฮฮาให้กับแฟนๆไม่น้อยแต่แล้วไม่นานนะครับก็มีคนแอบเห็นพี่แกเตะฟุตบอลกับเพื่อนร่วมทีมอย่างกรานิต ชาก้านะครับที่ย่านเซาเกตชานเมืองลอนดอนนะครับทำให้งานนี้พี่แกผิดเต็มๆนะครับก็เข้าใจนะครับว่าคนมันเหงานะครับเลยต้องชวนเพื่อนไปเล่นบอลนะครับแต่ผมว่าพี่ทำคลิปกับตัวเองอยู่ที่บ้าน work กว่าครับไม่ผิดกฎด้วยครับผม มาที่คนที่ 5 ของเรานะครับไรอัน เซสเซยงแบ็กซ้ายดาวรุ่งแห่งทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์สัญชาติอังกฤษ ต้องบอกเลยว่านักเตะสเปอร์นี่เขาฟิตกันจริงๆนะครับขยันซ้อมกันมาก แต่พี่ครับมึงขยันซ้อมผิดเวลาไปนะครับพี่ผมว่าสำหรับพี่เซสเซยงนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าเหมือนกับรุ่นพี่เมื่อกี้เลยนะครับโดยมีการแอบไปซ้อมในที่สาธารณะในลอนดอนนะครับแถมมาคนเดียวไม่พอนะครับแม่งเอามุสซ่า ซิสโซโก้มาด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าซิสโซโก้เนี่ยมึงไปกับเพื่อนทุกที่จริงๆเลยนะครับผม คนที่ 6 นะครับ กรานิต ชาก้า อดีตกัปตันทีมฝีปากกล้าแห่งทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์สำหรับพี่ซาก้านั้นนะครับผมเชื่อเลยว่าใจจริงๆแล้วนะแกอยากอยู่ที่บ้านเลยครับแต่เพื่อนหัวฟูตัวดีอย่างดาวิด ลุยซ์เนี่ยดันโทรมาชวนไปเตะฟุตบอลนะครับและพี่แกคงรู้ว่าเพื่อนเหงาเลยตอบตกลงไปและสุดท้ายก็ไปเล่นฟุตบอลในกันที่ย่านเซาเกตชานเมืองลอนดอนและสุดท้ายก็นั่นแหละครับผิดเต็มๆนะฮะหัดปฏิเสธเพื่อนบ้างก็ดีนะครับพี่ครับ คนที่ 7 นะครับมุสซ่า ซิสโซโก้กองกลางแห่งทัพไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์สัญชาติฝรั่งเศสสำหรับพี่ซิโซโก้นั้นนะครับต้องบอกเลยว่าเพื่อนไปไหนกูไปด้วยนะครับโดยไปถึง 2 ครั้งนะครับที่พี่แกเนี่ยออกไปข้างนอกนะครับครั้งแรกก็นั่นแหละครับกับแซดออริเย่ที่ไปซ้อมกันแล้วพี่ออริเย่ดันโพสต์คลิปลง IG ทำให้พี่แกโดนไปด้วยนะครับส่วนครั้งที่2นะครับกับไรอัน เซสเซยงนะครับที่ไปซ้อมด้วยกันในสวนสาธารณะลอนดอนนะครับต้องบอกเลยว่าแทนที่จะห้ามปรามเพื่อนแต่พี่แกดันไปกับเพื่อนซะงั้นนะครับไม่เข้าใจพี่แกเลยครับพี่ซิโซโก้ คนที่ 8 นะครับแจ็ค กรีลิชกองกลางฟอร์มเทพแห่งทัพสิงห์พยองแอคตันวิลล่าสัญชาติอังกฤษสำหรับพี่กรีลิชนั้นนะครับผมว่าน่าจะหนักกว่าบรรดาเพื่อนๆชาวหน้ามึนหลายๆคนนะครับเพราะพี่แกดันอยากถอนกับเพื่อนนะครับและสุดท้ายก็ห้ามใจตัวเองไม่อยู่นะครับจับกุญแจรถแล้วก็ขับออกไปถอนดื้อๆนะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะครับหลังจากถอนเสร็จแกก็ขับกลับด้วยอาการที่มึนเมาและนั่นแหละครับเขายังบอกอยู่ครับว่าเมาแล้วห้ามขับสุดท้ายนะครับก็ขับไปชนรถชาวบ้านถึง2คันนะครับแต่โชคดีที่พี่แกไม่เป็นอะไรมากและนั่นแหละครับก็โดนปรับไปตามระเบียบนะครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับถ้าอยากเมาก็ถอนออนไลน์กับเพื่อนก็ได้นะครับผม คนที่ 9 นะครับนิโคล่าเปเป้กองหน้าตัวความหวังแห่งทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลสัญชาติไอวอรี่โคสต์สำหรับพี่เปเป้นั้นนะครับก็จะคล้ายๆกับเพื่อนร่วมทีม2คนด้านบนนั่นก็คืออยากเตะฟุตบอลเลยทำให้พี่แกตัดสินใจนะครับไปเช่าสนามหญ้าเทียมนะครับเตะบอลกับเพื่อนนะครับจนต่อมาเจ้าที่ตำรวจได้สั่งปิดสนามดังกล่าวไปเลยนะครับเรียกว่าหน้ามึนคนเดียวไม่พอนะครับพาคนอื่นซวยไปด้วยนะครับและล่าสุดนะครับต้นสังกัดอย่างอาร์เซนอลก็ได้เรียกตัวพี่แกนะครับเข้าไปปรับทัศนคติเรียบร้อยแล้วนะครับผม คนที่ 10 นะครับอูมาร์ นิอาสเซ่กองหน้าตัวเก่งแห่งทัพทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันสัญชาติเซเนกัลสำหรับพี่นีอาร์เซ่นั้นนะครับต้องบอกเลยว่าน่าจะ feel ประมาณแบบอยากออกไปขับรถเล่นกินลมชมวิวแต่พี่แกนะครับลืมไปว่าช่วงนี้ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านโดยแกนะครับขับเบนซ์ไปพร้อมกับเพื่อนสาวอีก2คนเท่านั้นยังไม่พอนะครับแม่งไม่คาดเข็มขัดอีกครับโอ้โหบอกเลยงานนี้โดนยับแน่นอนนะครับก็นั่นแหละครับโดนปรับไปตามระเบียบครับผม และก็มาถึงคนสุดท้ายของเรานะครับนั่นก็คืออเลซ็องดร์ ลากาแซ็ตต์กองหน้าตัวจี๊ดแห่งทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลสัญชาติฝรั่งเศสต้องบอกเลยว่านักเตะอาร์เซนอลนี่ขยันหน้ามึนกันจริงๆนะครับล่อไป4คนแล้วครับผมสำหรับพี่ลากาเซตนั้นนะครับพี่แกเนี่ยพารถคันงามอย่างออดี้ออกไปล้างและสุดท้ายก็ถูกแอบถ่ายมาได้นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับภาพที่ถ่ายมาคือพี่แกยืนใกล้ชิดสนิทสนมกับพนักงานล้างรถอย่างมากนะครับซึ่งมันไม่ควรอย่างแรงนะครับทำให้ต้นสังกัดอย่างอาร์เซนอลเนี่ยไม่พอใจและเรียกตัวเข้ามาพบนะครับก็ไม่เข้าใจพี่แกเหมือนกันนะครับทำไมต้องมาล้างช่วงนี้นะครับสงสัยคิดว่าว่างเลยออกมาล้างโอ้โหพี่ลากาเซต และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 11 นักเตะหน้ามึนวินัยไม่ดีไม่ยอมกักตัวอยู่ที่บ้านในช่วง COVID-19 ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหมึงหน้ามึนจริงครับพี่เขาให้กักตัวนี่มึงไม่สนอะไรเลยครับไปนู่นไปนี่เรียกคนนู้นคนนี้มาหาบ้างสงสัยพี่แกคิดว่าช่วงนี้ว่างเลยอยากจะออกไปข้างนอกแต่ดันลืมไปว่ามันผิดกฎนะครับผมก็นั่นแหละครับผมอยากฝากเพื่อนๆนะครับก็อย่าไปทำตามนะครับช่วงนี้กักตัวดูแลตัวเองนะครับผมและเพื่อนๆล่ะครับเคยมีวีรกรรมอะไรบ้างไหมครับที่ออกไปในช่วงล็อกดาวน์อย่างนี้นะครับก็สามารถเอามาเม้นกันได้นะครับผมส่วนตัวผมนั้นแล้วนะครับไม่มีนะฮะก็นั่นแหละครับแล้ววันนี้ผมเกื้อฟันเกาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ